สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มีรถหรูผู้บริหารมานำเสนอ 1 คัน เป็นรถเรียกว่ายังไงรถตี turn กันแล้วกันนะครับนะลูกค้านำคันนี้มา turn เป็นรถคอกเพลาลอยปี 2020 กลับบ้านไปนะครับผมนะ นำรถคอกเพลาลอยปี 2020 กลับบ้านไป ซึ่งก็เอา Camry คันนี้เป็นปี 07 มา turn นะครับผมนะเอามาตอนเช้าแล้วรับรถคอกเพลาลอยกลับบ้านตอนเย็นเลยถือว่า ไวมาก นะครับนะส่วนคันนี้เราก็รับ turn เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูรอบคัน เรื่องสภาพแล้วกันส่วนเรื่อง option รายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปเต็มให้อีกทีหนึ่งอันนี้ถือว่า simple simple ไปนะครับนะ อ่ะดูด้านหน้าก่อน โคมไฟหน้าเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับเดิมโรงงานเลยนะใสวิ้งเลยใสเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับคุณลูกค้ามีให้เลย กระจังหน้าก็นี่ครับเป็นชั้นๆ นะครับสวยสภาพสวย ร่องรอยสะเก็ดหินมีเป็นเรื่องธรรมดานะครับคันนี้ย้ำนะครับเป็นรถตี turn เราก็ต้องขายตามสภาพนะครับย้ำมาเลยครับว่าขายตามสภาพให้นะครับนะ เพราะว่าราคาเดี๋ยวเร้าใจแน่นอนโอเค ก็สภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับโคมไฟหน้าสวยมากยอมรับว่าสวยมากไฟลูกแก้วนะครับไฟโปรเจคเตอร์ ส่วนล้อเป็นยาง Bridgestone นะครับผมล้อเดิมโรงงานนะครับแม็กอัลลอยเดิมโรงงานขอบ16นะครับยางสภาพถือว่าใช้ได้เป็นอีกปีนึงเลยปีหนึ่งเต็มๆผมให้เลยนะครับยางสภาพสวยอยู่นะครับนะเป็นขอบ16ทั้ง4ล้อนะครับผมนะเป็นยาง Bridgestone นี่ครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครับตกแต่งด้วยขอบคิ้วประตูโครเมียมนะครับแล้วก็เส้นด้านข้างนี่ เป็นตัดด้วยลายโครเมียมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมนะ มือเปิดเป็นโครเมียมเลย แล้วก็ ด้านท้ายสีด้านข้างถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยครับสวยเลยแหละไฟท้ายเนี่ย สวยมากผมว่าสวยกว่ารุ่นโฉมปัจจุบันอีกนะ เนี่ยผมชอบสไตล์นี้นะมันกรอบมันเหลี่ยมแต่ด้านในมันกลมนี่ครับ 2.0 ตัว G นะครับ Camry ปี 2007 เป็นเครื่อง 2,000 ตัว G นะครับผมนะ ไฟท้ายสวยครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะ ทั้งสองด้านเลย นี่ครับโลโก้ Camry อยู่ครบนะครับ นี่ให้ซูมออกดูไกลๆนะครับ สีดำสวยนะครับผมนะมีร่องรอยตามการใช้งานตามปกติทั่วไป นะครับ ก็ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็ นี่ครับถือว่าสวยเลยนะ นี่ออกกลางแดดเลยนะครับเปรี้ยงๆเลยผมพามารีวิวให้เปรี้ยงๆเลยแดดเปรี้ยงๆเลยล้อยังสวยสี่ล้อสวยๆยางสภาพสวยใช้งานได้อีกนานนะครับผมนะ Camry ปี07นะครับ อ่ะท่านดูภายในกันบ้างมาดูภายในกันต่อเลยนะครับผมนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมควบคุมเครื่องเสียงได้ควบคุมหน้าจอได้นะครับผมนะส่วนเลขไมล์เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผมนะคันนี้ไมล์200,000 กว่าแต่ประวัติ service มีให้ครบมีให้พร้อมนะครับผมนะดูจากใบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ได้เลย ส่วนกระจกด้านข้างเป็นกระจกออโต้เลยนะครับผมนะออโต้4บานนะครับผมนะเรากระจกลงออโต้4บานเลยถือว่าให้มาคุ้มๆนะครับนะ cruise control ก็มีมาให้ นี่ครับ แล้วก็ส่วนของตัวแอร์นะครับผมนะแอร์เป็นแอร์ dual zone นะครับผมนะแยกอิสระซ้ายขวา เช่น คนนั่งข้างเรา หนาวเขาก็ปรับ อุณหภูมิขึ้นได้ส่วนเราคนขับร้อนเราปรับติดลบได้เลยปรับไม่ใช่ติดลบครับปรับ low ได้เลยนะ ปรับอิสระซ้ายขวาแยกกันได้นะครับผมนะไม่ต้องมานั่งปิดช่องแอร์ให้ลมมันตันอยู่นะครับผมนะ ถือว่าดีมากๆเป็นรถปี 2007 2007 แต่ออปชั่นมาถือว่ามาล้ำนะครับนะถ้าเทียบยุคปีสมัยนั้นนะครับผมส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะ มีเกียร์ L D D3 D1 D2 ไว้ขึ้นเขาลงเขาสบายๆนะครับผมนะ ส่วนเบาะ คนนั่งข้างก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับหรือปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมนะทั้งคนขับและคนนั่งข้างส่วนคนนั่งข้างตรงนี้ก็มีนะครับนี่ปรับตรงนี้ได้เลยเอามือปรับนี้ได้เลยครับ นี่ครับปรับเอนหน้าเอนหลังถอยหน้าถอยหลังครับ ปรับเอนไป กลับไปครับได้นะครับผมนะส่วนแอร์ด้านหลังไม่ต้องห่วงครับผมอยู่ด้านหลังผมบอกเลยว่าเย็นฉ่ำนี่ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับผมนะ เย็นฉ่ำเลย ถือว่านั่งสบายแล้วก็พรมกระดุมรอบคันด้วยครับนี่ พรมกระดุมรอบคันเลยถือว่าคันนี้เป็นรถ ที่ลูกค้าเอามา turn นะครับย้ำอีกครั้งนะครับลูกค้ามา turn รถ คอกเพลาลอยหัวเดี่ยวออกไปเป็นรีโว นะครับเขาคงเบื่อรถหรูผู้บริหารและอยากได้รถทำมาหากินก็เลยเอามา turn นะครับคันนี้นะยินดีรับ turn ทุกรุ่นนะครับหรือใครจะมีรถมา turn คันนี้อีกก็ได้นะครับมาเอามา turn ได้เลยเอามา turn ได้เลยนะครับนะ ส่วนด้านในก็ตัดเป็นลายไม้นะครับสวยเลย ลูกเล่นลายไม้ตัดด้วยสีเบจนะครับผมนะ สวยๆกันไปผมให้ดูสภาพนะครับส่วนสเปค หรือจุด ยังไงอะลูกเล่นต่างๆละเอียดอีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดคลิปเต็มให้กับน้องอั๋นนะครับผมนะวันนี้ผมก็ให้ดูสภาพไปก่อน คือรถมันเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับนั้นดูเพดานไม่มีรอยไม่มีอะไรครับสวยเลยนะ ฝ้าเพดานด้านบน ถือว่าสภาพสวยๆเลย ห้องโดยสารนั่งสบายมากแอร์เย็นนะครับเนี่ยผมรีวิวกลางแดดเลยนะเนี่ยผมบอกเลยว่ากลางแดดแดดเปรี้ยงแต่พอมาเข้ามานั่งด้านในโอ้โหสบายมาก นะครับผมนะ ส่วนออปชั่นต่างๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มให้อีกทีนึงอันนี้ถือว่าคลิปนี้ผมรีวิวแบบ simple simple ไปก่อน สำหรับใครที่ต้องการแบบด่วนๆเลยเผื่อแบบกำลังหาอยู่โทรมาได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยวผมไปสรุป หน้ารถให้ทีว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ไหมไปครับครับมาสรุปกันเลยดีกว่าคันนี้นะครับเป็นรถ TOYOTA CAMRY นะครับผมนะ 2.0 ตัว G ปี 2007 นะครับผมนะเป็นรถรีเทิร์นขายตามสภาพ ผมพูดเลยว่าราคาร้าวๆแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาท นะครับผมประมาณ 6,700 บาทนะครับนะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนเข้ามาได้เลยส่วนราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผมนะย้ำอีกรอบ 299,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ถ้าเครดิตดีถ้าไม่มีเครดิตเลยประวัติใสใช้เงินออกรถประมาณ 17,000 บาทนะครับผมนะรวมค่าจัดค่าโอนให้ในนั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับผมนะจองเพียง 1,000 2,000 จองเข้ามาได้เลยนะครับผมนะพร้อมจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนต่างจังหวัดก็ออกได้มีบริการส่งรถทั่วประเทศไทยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ TOYOTA CAMRY ปี 07 เครื่อง 2.0 นะครับตัว G คันนี้สีดำเป็นรถเทิร์นย้ำอีกครั้งก็เป็นรถเทิร์นนะครับผมนะก็สภาพสวยโดยรวมใช้งาน สบายๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปเต็ม เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งจัดให้เต็มๆครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ